ก็มีคนเข้ามาดูเลยโทรไปหาเซลล์หานุ่นนะคะเขาก็บอกพี่มีคนจองแล้วนะเพิ่งติดไปได้วันนึงเองมั้งคะเราก็คิดว่าตอนนั้นน่ะสงสัยไม่ได้แล้วแหละเสร็จสักพักน้องนุ่นก็โทรมาบอกว่าพี่เอาไหมสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนุ่นงั้นพี่จองเลยละกันค่ะพี่กลัวไม่ได้ <laughs> ก็เลยจองเลยอะค่ะ ชื่อปุ๊กนะคะซื้อบ้านกับบางกอกแอสเซทหมู่บ้านศุภาลัยวิวกับเซลล์น้องนุ่นนะคะ อ๋อก็อยู่ในหมู่บ้านศุภาลัยวิวเนี่ยแหละค่ะอยู่ในซอยเดียวกันกับบ้านหลักที่ซื้อแล้วพอดีเห็นบางกอกแอสเซทติดป้ายขายก็เลยโทรติดต่อเข้าไปที่บริษัท คือหนึ่งด้วยทำเลแล้วก็ด้วยสภาพบ้านที่เราเห็นตั้งแต่บ้านก่อนที่บางกอกเข้ามา renovate อะค่ะก่อนที่เจ้าของคนนี้เขาจะมาซื้อเราก็เห็นแล้วว่าทำบ้านออกมาได้สวยแล้วบังเอิญเจ้าของเก่าก่อนหน้านี้ค่ะเขามาอยู่แล้วสภาพก็ยังดีอยู่ ก็เลยตัดสินใจโทรเข้าไปถามที่บางกอกอะค่ะ มั่นใจอีกทีนึงก็คือวันที่น้องนุ่นอะเซลล์อะค่ะพาเข้าไปดูบ้านก็สภาพบ้านก็ยังโอเคอยู่ก็จะไปดูอะไรไปดูนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ เราตั้งใจไว้จะให้พี่สาวมาอยู่ก็คือจะได้แบบอยู่ใกล้ๆกัน อนาคตแบบต่อไปแก่ๆก็จะได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ตั้งใจซื้อก็คือจะให้มาให้ญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยกัน อ๋อก็โทรเข้าบางกอกก่อนนะคะโทรเข้าบางกอกแอสเซทเสร็จแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รับแล้วก็น้องนุ่นก็ติดต่อมาว่าเข้ามา service ให้อะค่ะจากนั้นมีอะไรก็จะถามกับเซลล์น้องนุ่นตลอดอะค่ะ อ๋อดีค่ะเพราะว่าถามไปแล้วน้องนุ่นเนี่ยเขาก็ตอบกลับมาอาจจะ contact ทางไลน์บ้างทางโทรศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า เราซื้อผ่านบางกอกเนี่ยมันสะดวกกว่าการที่บางทีเราไป contact ตรงกับเจ้าของเองมันอาจจะยุ่งยากกว่าเพราะบางเรื่องเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะผ่านบางกอกอย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็สะดวก คือพอตอนแรกเราเห็นติดประกาศใช่ไหมคะใจจริงๆเลยอะกะว่าจะโทรไปหาเจ้าของบ้านยังไม่ทันข้ามวันเลยก็มีคนเข้ามาดูเลยโทรไปหาเซลล์หานุ่นนะคะเขาก็บอกพี่มีคนจองแล้วนะเพิ่งติดไปได้วันนึงเองมั้งคะก็มีคนเข้ามาดูแล้วเขาจองเลยเพราะอาจจะเห็นว่าสภาพบ้านดีเราก็คิดว่าตอนนั้นน่ะสงสัยไม่ได้แล้วแหละเขาคงได้ไปแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งสภาพบ้านดีแล้วราคาที่เปิดก็ไม่ได้แรงมากเสร็จสักพักน้องนุ่นก็โทรมาบอกว่าพี่เอาไหมสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะนัดดูกันอีกทีวันเสาร์ระหว่างนั้นน่ะมีคนมาดูอีก2คนมั้งคะก็เลยนุ่นงั้นพี่จองเลยละกันค่ะพี่กลัวไม่ได้ <laughs> ก็เลยจองเลยอะค่ะ ก็ไม่นานค่ะพี่ก็ตัดสินใจเลยเราก็นัดทำสัญญา กันวันนี้เลยอะค่ะไม่ถึง1อาทิตย์อะค่ะไปเดือน5ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกวันแล้วก็นัดมาโอนกันวันนี้วันที่16ก็ happy อะนะคะเพราะว่าหนึ่งมันก็ทำเลได้เอาจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไปดูที่อื่นแต่ว่ามันก็แบบคือเขาขายตามสภาพใช่ไหมคะมันก็จะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อาจจะซอยลึกแล้วพอมาได้ตรงนี้ทำเลได้สภาพบ้านได้ก็ happy อะค่ะแล้วก็ราคาไม่แรงและอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกเราคิดว่าจะยุ่งยากกว่านี้ไงอันนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากก็สะดวกมาถึงเจ้าหน้าที่ก็จัดการให้เราได้เลย พี่ชอบแบบมินิมอลอะค่ะคือไม่ต้อง detail เยอะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเราจะได้ดูแลง่ายหน่อยอะไรอย่างก็คงเริ่มต้นก็คงจะทำไอ้ตรงสวนตรงอะไรแบบนี้ก่อน เราไว้ใจได้แล้วก็มีความสะดวกสบายในการติดต่อนะคะเพราะว่าด้วยตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความชำนาญในการติดต่อพวกซื้อบ้านอะไรพวกนี้เราก็ผ่านบางกอกแอสเซทเขาก็จัดการดำเนินการให้เราได้หมดแล้วก็ดูจากสภาพบ้านนะคะที่บางกอกเขาเข้ามาดูแลค่ะสภาพบ้านมันก็ยังใช้ได้เหมือนกับว่าเราพร้อมเข้าไปอยู่ได้เลยถ้าจะมีตกแต่งก็มีนิดหน่อยเพื่อให้แบบถูกใจตามเจ้าของอะค่ะก็ไว้ใจได้ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บริการดีรวดเร็วค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ